ด้วยครับค่ำคืนนี้คุณผู้ชมครับหลายจังหวัดทั่วประเทศเรียกได้ว่าเตรียมสถานที่ให้ประชาชนและก็นักท่องเที่ยวได้ไปลอยกระทงกันนะครับนอกจากจังหวัดใหญ่ที่เป็นเมืองท่องเที่ยวแล้วนะครับจังหวัดอื่นๆก็มีการจัดงานลอยกระทงที่สนุกสนานและเน้นวัฒนธรรมท้องถิ่นครับ ครับนี่เป็นส่วนหนึ่งนะครับของบรรยากาศงานลอยกระทงย้อนยุคจังหวัดลพบุรีครับเน้นการแต่งกายย้อนยุคสไตล์ลูกทุ่งนะครับมีประชาชนไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากครับการจัดงานเนี่ยอยู่ที่บริเวณวงเวียนศรีสุริโยไทยหรือวงเวียนสระแก้วอำเภอเมืองลพบุรีนะครับทุกค่ำคืนคุณผู้ชมครับมีการแสดงทางวัฒนธรรมและมหรสพต่างๆรวมถึงรำวงย้อนยุคและแข่งชกมวยไทยด้วยนะครับส่วนคืนนี้เป็นคืนลอยกระทงก็คาดว่าจะมีประชาชนเดินทางไปร่วมงานมากกว่าทุกคืนครับ